ครับสำหรับบทนี้เราก็จะมานะครับหา string ใน string กันนะครับ เป็นอย่างไรหา string ใน string นะครับ คือเป็นอย่างนี้ครับ คือสมมุติว่านะครับ text เนี่ยนะครับเราประกาศไว้เป็นแบบ array นะครับก็คือจุ 20 ตัวอักษร ส่วนว่า string ที่ชื่อว่า s เนี่ยนะครับเราประกาศเป็นแบบ pointer นั่นเองนะครับไม่กำหนดว่าจุเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้อยู่ 4-5 ตัวอักษรละนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ s นะครับ ก็ใช้อยู่ 4-5 ตัวอักษรเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับจะทำอย่างไรหา string ใน string นะครับ เช่นว่าผมให้ตรงนี้เป็นง่ายๆซื่อๆนะครับ ให้เป็น15.00 นะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะหาจุด00ในตรงนี้ใน 15.00 นะครับผมจะหาจุด00ใน 15.00 ตัวนี้เนี่ยผมจะต้องทำอย่างไรนะครับ ก็คือง่ายมากนะครับ ง่ายมาก ง่ายยังไงครับ ก็คือนะครับ ตอนแรกเนี่ยนะครับก็ผมจะต้องใช้ฟังก์ชันแน่ๆนะครับ บทนี้อีกหนึ่งฟังก์ชัน ฟังก์ชันสุดท้ายแล้วนะครับ บทนี้นะครับ เดี๋ยวพอจบบทนี้ปุ๊บเราจะขึ้น keypad เลยนะครับ ก็หมดแล้วล่ะที่เกี่ยวกับ string ที่จะต้องใช้ในเครื่องคิดเลขนะครับ ก็ยกมาพอหอมปากหอมคอนะครับ แต่ละฟังก์ชัน ทีนี้มาดูบทนี้นะครับ เราจะหา string ที่บรรจุอยู่ใน string อีกทีหนึ่งนะครับ เราหาได้อย่างไรนะครับ อย่างเช่น string ที่ชื่อว่า text เนี่ย ผมให้สั่งฟังก์ชัน strcpy หรือ string copy 15.00 ไปไว้ใน string text นะครับ หลังจากนั้นผมจะหาจุด00 ภายใน string text ผมจะหาได้อย่างไรนะครับ ก็ง่ายๆซื่อๆนะครับ ผมจะหา string โดยผมจะใช้ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันนั้นก็คือฟังก์ชันอะไรครับ ก็ไม่รู้หรอกถ้าไม่บอกนะครับ ผมเองก็ฟังก์ชันนี้นะครับ ใช้อยู่ไม่กี่โปรเจกต์นะครับ แต่โปรเจกต์นี้ต้องใช้นะครับ เครื่องคิดเลขนะครับ ไม่ถึงกับเป็นโปรเจกต์นะครับ เครื่องคิดเลขมันง่ายนะครับstrr นะครับ ก็นะครับstrr เนี่ยนะครับ include string จุด h นั่นเองนะครับ strstr นะครับ ผมจะหาจุด00 ใน string ที่ชื่อว่าใน string text นะครับ ที่เป็น 15.00 ผมจะต้องทำอย่างไรนะครับ ผมทำอย่างนี้ครับ ผมให้ s นะครับ ให้ s ที่ประกาศเอาไว้เป็นแบบ pointer เนี่ยนะครับ ตอนแรกให้ s เนี่ยเป็น string ว่างๆนะครับ ไม่บรรจุตัวอักษรใดนะครับกำหนดให้เป็นตัวว่างๆ หลังจากนั้นผมให้ s เท่ากับ strstr นะครับผมจะหา string ภายใน string ที่ชื่อว่า text นะครับ ซึ่งตะกี้เนี่ยนะครับผมใช้คำสั่งอะไรครับ string copy copy 15.00 ไปไว้ใน text เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะหา string ใน text นะครับ หาอะไรครับ หา string อะไร หาจุด00นะครับ หาจุด00นะครับ ทีนี้นะครับก็ใช้ฟังก์ชันนี้หานะครับ ถ้า s นะครับ พอทำบรรทัดนี้จบจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ <coughs> พอทำบรรทัดนี้จบจะเกิดอะไรขึ้นนะครับบรรทัดที่ผม drag เมาส์นะครับ ถ้าเกิดว่าจุด00เนี่ยมีใน string ที่ชื่อว่า text จริงเนี่ยนะครับ s จะถูก assign เป็นค่าจุด00นึกออกไหมครับ ถ้า string จุด00เนี่ยนะครับฟังอีกทีนะครับ string จุด00เนี่ยมีอยู่ใน string text จริงนะครับ s เนี่ยจะมีค่าเป็น string จุด00นะครับ ดูนะครับ ผมจะ compile นะครับก่อนนะครับ โอเคนะครับผ่านนะครับผมไป debug นะครับ มันก็ทำมาเรื่อยนะครับดูลูกศรสีเหลืองนะครับมันก็ทำมาเรื่อยทำทำทำมานะครับผม copy string ผม copy 15.00 ไปเก็บไว้ใน string ที่ชื่อว่า text นะครับบรรทัดนี้นะครับ หลังจากทำบรรทัดนี้เสร็จเกิดอะไรขึ้นครับ text ก็จะมีค่า 15.00 อยู่ข้างในนั่นเองดูนะครับ อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชัน string copy ธรรมดาผมให้ s เท่ากับ string ที่เป็นว่างๆอยู่นะครับ หลังจากทำบรรทัดนี้เสร็จ s เนี่ยนะครับที่ผม add เข้าไปใน watch window เนี่ยนะครับ จะเท่ากับอะไรครับจะเท่ากับ string ที่ว่างอยู่นะครับไม่ใช่เท่ากับเท่านี้นะครับดูที่เมาส์ชี้ไม่ใช่เท่ากับเท่านี้นะครับเท่ากับ string ที่ว่างอยู่ดูนะครับ เห็นไหมครับ string ว่างๆนะครับก็ไม่มีอะไรบรรจุฟันหนูนะครับ2ตัวติดกันเลยนั่นเองนะครับ ทีนี้มาถึงฟังก์ชันประเด็นของเราในบทนี้นะครับ strstr นะครับผมจะใช้ฟังก์ชัน strstr เนี่ยหา string จุด00ซึ่งบรรจุอยู่ใน string text ถ้า string จุด00มีอยู่ใน string text จริงเนี่ย s เนี่ยก็คือจะ assign ค่าให้เป็นจุด00นะครับ บรรทัดนี้นะครับดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ s นะครับจะเกิดอะไรขึ้นปุ๊บนะครับเห็นไหมครับ s จะเป็นจุด00เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่านะครับเพราะว่า 15.00.00 เนี่ยมีอยู่ใน string ที่ชื่อว่า text จริงนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ฟังก์ชัน strstr ก็เลย return ค่าจุด00มาบอก ให้strstr เนี่ยจะ return ค่าจุด00ที่เราหาเนี่ยมาให้อะไรครับมาให้ string s อีกทีหนึ่งนั่นเองเป็นเพื่อเป็นตัวบ่งชี้ว่าเจอแล้วนะจุด00นะครับ ฟังอีกทีนะครับ เราต้องการหา string อะไรครับเราต้องการหา string จุด00นะครับเราต้องการหา string จุด00ซึ่งบรรจุอยู่ในอะไรครับ บรรจุอยู่ใน string text แต่เนื่องจากเรา assign ค่าอะไรครับ 15.00 ให้ text แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้เลยว่าจุด00เนี่ยถูกบรรจุอยู่ใน text string ที่ชื่อว่า text นี้แน่นะครับทีนี้เมื่อเรามั่นใจดังนี้ถ้าทำบรรทัดนี้เสร็จนะครับถ้าทำบรรทัดนี้เสร็จ ถ้าจุด00เนี่ยมีอยู่ใน string ที่ชื่อว่า text จริงนะครับจุด00เนี่ยฟังก์ชันนี้เนี่ยจะ return ค่ากลับมาให้ string ที่ชื่อว่า s นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากทำฟังก์ชันนี้เสร็จนะครับหลังจากทำบรรทัดนี้เสร็จ s ก็จะมีค่าจุด00นั่นเองนะครับ เอาใหม่นะครับผม reset ใหม่ปุ๊บนะครับแล้วก็ผม debug ใหม่ปุ๊บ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 มานะครับมาถึง text นะครับเท่ากับ 15.00 ฟังก์ชัน string copy ตรงนี้นะครับ ก็ปุ๊บตรงนี้ก็เสียอะไรครับ 15.00 นั่นเองมาถึง s นะครับ s เราดีไซน์ให้เป็นอะไรครับ string ว่างนั่นเองเรา assign ให้เป็น string ว่างๆนะครับก็มันก็ว่างจริงนะครับพอทำบรรทัดนั้นเสร็จนะครับมันก็ว่างจริงทีนี้ผ่านมาบรรทัดนี้ บรรทัดนี้เราใช้ฟังก์ชัน strstr หาจุด00ใน string ที่ชื่อว่า text นะครับถ้าจุด00มีอยู่ใน string ที่ชื่อว่า text จริงเนี่ยนะครับ s หลังจากทำบรรทัดนี้จบ s จะมีค่าจุด00นั่นเองตอนนี้ s มีค่าเป็น string ว่างอยู่นะครับทีนี้พอทำบรรทัดนี้จบ s จะมีค่าเป็นจุด00จริงไหมครับลองทำดูนะครับ ปรากฏว่าจริงนะครับเพราะฉะนั้น จุด00เนี่ยมีอยู่ใน string ที่ชื่อว่า text จริงนั่นเองนะครับเพราะว่า s เนี่ยมีค่าเป็นอะไรครับจุด00ฟังก์ชัน str return ค่ากลับมาให้ s เพื่อบอกว่า จุด00เนี่ยมีค่าอยู่ในมีอยู่ในstring ที่ชื่อว่า text จริงนั่นเองนะครับ ทีนี้เอาใหม่นะครับเอาใหม่ ผมจะหาจุด01ทีนี้นะครับ ผมจะหาจุด01นะครับ ผมก็ compile ใหม่นะครับผมก็ไป debug ใหม่นะครับ มันก็ทำมาทำมา string copy 15.00 มันก็มาแล้วนะครับ 15.00 ทีนี้ s เท่ากับ string ที่ว่างๆนะครับก็ s ก็เท่ากับ string ที่ว่างๆทีนี้มาถึงบรรทัดที่เป็นประเด็นของเรานะครับ ถ้าจุด01ที่ผมต้องการหาเนี่ยมีอยู่ใน string ที่ชื่อว่า text จริงเนี่ย s จะมีค่าเป็นอะไรครับจุด01นั่นเองนะครับแต่ถ้าหลังจากทำบรรทัดนี้แล้ว s ไม่เป็นจุด01นะครับก็แสดงว่าจุด01เนี่ยไม่มีอยู่ใน string ที่ชื่อว่า text นั่นเองนะครับดูนะครับว่ามีหรือไม่มีดูค่า s ให้ดีนะครับหลังจากทำบรรทัดนี้เสร็จนะครับไม่มีอยู่แล้วล่ะนะครับ ก็เรารู้อยู่แก่ใจนะครับไม่มีเห็นไหมครับ s ก็จะเป็น string ที่ไม่รู้เป็น string อะไรนะครับก็เป็น string อย่างนี้นะครับ เป็น string อย่างนี้นั่นเองนะครับไม่ใช่ไม่เท่ากับจุด01นั่นเองนะครับไม่เท่ากับจุด01นะครับทีนี้เอาใหม่นะครับเอาใหม่ผมจะหาจุดศูนย์มั่งละทีนี้ผมจะหาจุดศูนย์คุณว่ามีไหมจุดศูนย์ใน text เนี่ยก็เราก๊อป 15.0 ไปเก็บไว้ใน text จุดศูนย์ทำไมจะไม่มีล่ะครับมีใช่ไหมครับก็คือตรงนี้นั่นไงนะครับที่ป้ายสีน้ำเงินเพราะฉะนั้นหลังจากทำบรรทัดนี้เสร็จ s จะต้องมีค่าเป็นอะไรครับจุดศูนย์นั่นเองนะครับไม่เชื่อลองดูนะครับ มันก็ทำมาปุ๊บ 15.0 เห็นไหมครับ ทีนี้ s เท่ากับ string ว่างๆนะครับ หลังจากนั้นอะไรครับ หาจุดศูนย์นะครับใน string ที่ชื่อว่า text ถ้าจุดศูนย์มีอยู่ใน string ที่ชื่อว่า text จริงเนี่ย s จะต้องทำบรรทัดนี้เสร็จ s จะต้องมีค่าเป็นอะไรครับจุดศูนย์ซึ่งเรารู้อยู่แก่ใจแล้วว่ามันมีแน่ๆนะครับ พอหลังจากทำบรรทัดนี้เสร็จนะครับ ตรงนี้จะต้องเป็นจุดศูนย์นะครับ s เนี่ยจะต้องเป็นจุดศูนย์นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ดูนะครับ ปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับจุด00นั่นเองนะครับจุด00นั่นเอง แสดงว่าเป็นไงครับ มีนั่นเองนะครับ แปลว่ามีนั่นเองนะครับ แปลว่ามีนะครับ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ ผมจะหาจุดศูนย์ ผมอาจจะหาตรงนี้ให้เป็นใหม่ ให้เป็นจุด25นะครับ ให้เป็นจุด25แต่ผมจะหาจุด01อย่างเงี้ย มีไหมครับ คุณว่ามีไหม ไม่มีใช่ไหมครับ ดูนะครับ compile นะครับ แล้วก็ไป debug นะครับ ก็ run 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 มานะครับ ถึงจุดนี้นะครับ ถ้า string ที่ชื่อว่า text เนี่ย มีจุด01อยู่จริงเนี่ย s จะมีค่าเป็นจุด01เมื่อทำบรรทัดนี้เสร็จนะครับ ทีนี้เนี่ยมีไหมครับ ปรากฏว่าไม่มีนะครับ s จะเป็นอะไรครับ s ก็จะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็แปลว่าไม่มีนั่นเอง เพราะว่าจุด01ไม่ได้ s ไม่ได้มีค่าเป็นอะไรครับจุด01นั่นเอง ก็แสดงว่าไม่มีนะครับ เอาใหม่ ผมจะหาทีนี้เอาละ ก็จะหาตรงๆจุด25ทีนี้มีแน่นะครับ หลังจากทำบรรทัดนี้เสร็จทำไมครับ s จะต้องเท่ากับจุด25ทันทีนะครับ เพราะว่าจุด25เนี่ยมีอยู่ใน string ที่ชื่อว่า text จริงนั่นเองนะครับ เพราะว่าเรา assign ให้ในบรรทัดนี้นั่นเองนะครับ ดูนะครับ ผ่านนะครับ compile เอาละครับ มาเข้าประเด็นนะครับปึ๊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 บนะครับ string copy นะครับ 15.25 แล้วนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่า s เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ทีนี้จุด25 มีแน่ๆนะครับใน 15 นะครับ เพราะมันเป็น 15.25 นี่นะครับ เราใช้ string copy นะครับ มีไหมครับ ต้องมีนะครับ ต้องมี เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากทำบรรทัดนี้เสร็จทำไมครับ s จะต้องมีค่าเป็นอะไรครับ 0.25 นั่นเองนะครับ s จะมีค่าเป็นข้อความที่เป็น 0.25 นั่นเอง ดูนะครับ ปึ๊บนะครับ เห็นไหมครับ มีนะครับ ประเด็นอยู่แค่นี้เองนะครับ ถ้าเจอก็ s จะเท่ากับตัวที่หานั่นเองนะครับ ถ้าเจอเนี่ย s จะต้องเท่ากับตัวที่ต้องการหานั่นเองนะครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้เองบทนี้นะครับ เรารู้จักนะครับ บทนี้เรารู้จัก strstr เพิ่มอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ฟังก์ชันสุดท้ายแล้วนะครับ strstr หลังจากนั้นเราก็จบแล้วนะครับ ไม่มีเรา เรียนครบหมดแล้วนะครับ ฟังก์ชันที่เราจะต้องใช้ในเครื่องคิดเลขนะครับ เรียนหมดแล้ว หลังจากนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะขึ้น keypad แล้วนะครับ บทหน้านะครับ ทีนี้บทนี้ก็ อย่างที่พูดนะครับ รู้จักฟังก์ชัน strstr นะครับ ก็คือเอาไว้ใช้หา string ที่บรรจุอยู่ภายใน string เราจะหาจุด 0.25 ที่บรรจุอยู่ใน text เนี่ยนะครับ ถ้าเจอเนี่ย s จะต้องมีค่าเท่ากับตัวที่เราต้องการหาก็คือ 0.25 นั่นเองนะครับ ย้ำอีกแล้วนะครับ ก็ย้ำไปย้ำมาจนกว่าจะได้นะครับ จะได้ไม่ต้อง ดูกันหลายรอบนะครับ หลังจากนี้นะครับก็หานะครับ มีไหมครับจุด25 ใน 15.25 มีนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นไงครับ ก็จุด25เนี่ยไงนะครับ เห็นว่ามีนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็เท่านั้นเองบทนี้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ครับ บทนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรนะครับ ครับ บทนี้ก็สวัสดีครับ